สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ พบกันทุกวันเสาร์นะครับ กับเวลาดีๆ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ รายการเงินทองในอสังหาครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เนื้อหาแต่ละช่วงพลาดไม่ได้เลยนะครับ แน่นอนครับช่วงที่1 Trend Design ช่วงนี้การทำโรงแรมรีสอร์ทไม่ได้มีแต่เฉพาะที่ทำบนภูเขาหรือริมทะเลนะครับ แต่ในที่ทุรกันดารก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถบทะเลทรายนะครับ เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้โดยดีไซเนอร์หรือวิศวกรนะครับ ต้องไปดูกันพลาดไม่ได้เลยนะครับ และช่วงที่ 2 ครับ แน่นอนครับเคล็ดลับ CEO ผ่านพ้นเทศกาลใหญ่ของเราในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ หลายคนก็ happy กับเทศกาลครอบครัวนะครับ ปลายเดือนนี้ก็เตรียมพบกับเทศกาลใหญ่อันหนึ่งเกี่ยวกับบ้านและอาคารนะครับของงานสถาปนิกนะครับ เรามาดูว่านวัตกรรมของ Product Line ใหม่ๆ มีข้อดียังไงนะครับ รวมไปถึงบางครั้งทุกวันนี้เราเปิดปิดไฟจากในรถได้ละนะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดแอร์จากในรถได้เช่นเดียวกันนะครับ และแน่นอนครับช่วงสุดท้ายเคล็ดลับความสำเร็จครับ หลายคนมีปัญหาบ้านการรั่วซึมนะครับนำมาซึ่งความเสียหายมากมายนะครับ แล้วเราไปดูโครงหลังคา โอ้ตัวนี้เด็ดครับ เป็นโครงหลังคาที่จอดรถแบบคุมท้ายโดยไม่มีเสาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปพบกันในช่วงสุดท้าย และช่วงสุดท้ายครับ ทุกๆสายที่โทรกันมาสดๆนะครับ เรามีแจกหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือรวยจริง นะครับกูรูสอนการกู้เงินให้ได้เงินหรือการทำกำไรในธุรกิจอสังหา เล่มใดเล่มหนึ่งนะครับสำหรับทุกสายที่โทรมา 023192908 แล้วก็ทุกๆ SMS ครับแน่นอนครับ อยู่บ้านเฉยๆช้อปปิ้งได้ ด้วย บายไกนะครับ 4642104 นะครับ SMS 2104 นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับสังคมโซเชียล Facebook นะครับ เข้ามาติชมไป AtDesignChannel นะครับ ไปเงินทองในอสังหา แล้วก็ติชมรายการและเราก็จะแจกเสื้อทันทีนะครับ เอาละครับแม่วันนี้ห่างหายกันไปนาน
ครับ
กลับมาอีกทีหนึ่งเป็นยังไงครับ คุณเกียรติชัยรู้สึกผมหายไปไหนหมด
อ๋อตัดให้มันสั้นลงครับอากาศมันร้อนนะอาจารย์
แม่เพิ่งนะ ต้อนรับอากาศร้อนๆ
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ของคุณดีประสิทธิ์ก็เหมือนกัน
ครับดำลงครับ
ช่วงนี้ ดำลงเพราะอะไรครับ เล่นน้ำเยอะ
เล่นเยอะครับ
ช่วงสงกรานต์นี่สนุกมากนะเป็นเทศกาลแห่งครอบครัว
สนุกครับใช่ครับ ครับผม
นะครับแม่วัยรุ่นหนุ่มสาวก็โอเคนะ
ครับ
คนที่วัยสูงวัยก็เตรียมรอรดน้ำนะครับ แน่นอนวันนี้แม่ ไปเข้าเรื่องเลยดีไหมครับ
ครับ ครับ
วันนี้เห็นบอกว่าเราจะทำโรงแรม หรือรีสอร์ทมันไม่ได้เป็นเพียงเฉพาะบนเขา
ครับ
ครับ
ตอนนี้มันสามารถไปทำ ทะเลสาบได้แล้ว
ทะเลทะเลทราย
ทะเลทราย
โอ้ทะเลทรายมานะกำลังดูจะฟังอยู่ไหม
ทะเลทราย ครับ
ทำที่ทะเลทราย
ครับ
ใช่ไหมครับ หรือที่ทุรกันดาร
ครับ
สร้างสรรค์ได้
ครับยิ่งยากขึ้นไปอีกตอนแรกเราว่าสร้างบนภูเขาอะยากแล้ว
โอ้ยาก
แต่นี้ทะเลทรายยิ่งยากลำบากใช่ไหม
ใช่หลายคนบอกเอ้ยจะไปทะเล เที่ยวรีสอร์ทเที่ยวโรงแรมต้องเป็นทะเล โอ้อันนั้นมันพื้นๆแล้วแบบธรรมดามาก
ครับ ครับ
ไอ้ที่ยากขึ้นมาหน่อยต้องบนภูเขา
ภูเขา
ไอ้ยากสุดๆนี่ทะเลทราย
ทะเลทรายใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
เนื่องจากว่าในแขก
ครับ
ทะเลทรายเนี่ย
อืม
น้ำหายากมากดังนั้นการจะสร้างอาคารเนี่ยถ้าจะใช้โดยการสร้างโดยคอนกรีตเนี่ยจะไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำหายาก
มันต้องมีแหล่ง เพราะคอนกรีตมันต้องมีน้ำในตัวผสม
ต้องมีน้ำในส่วนผสมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อย่างเคสตัวอย่างที่มองโกเลียครับผม
ครับ
เขาใช้โครงสร้างเหล็ก
เหล็ก
แทนที่จะเป็นคอนกรีตล้วนๆก็ใช้โครงสร้างเห้ล็กแทน
โอ โอ้เนอะมันก็ดัดแปลงได้โดยวิศวกรสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแต่งานระบบก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ งานระบบ
ถูกไหมครับ
ครับ
คือง่ายๆว่าหลายคนเนี่ยบางทีเวลาประเทศไทยจริงๆต้องเรียนรู้นะ เพราะทุกวันนี้ร้อนจัดมากๆตับจะแตกอยู่แล้ว
ร้อนมาก
ร้อนตับแลบเลยภาษาที่เขาบอกคราวนี้พอเราทำไมต้องเรียนรู้เพราะพอมันอากาศร้อนจัดอนาคตอาจจะเป็นพื้นที่อย่างนั้นก็ได้นะ
ๆถูก
แบบทะเลทรายเพราะมันร้อนสุดๆแล้วตอนนี้นะครับ
ครับ
คราวนี้หลักการหลายๆที่เรารู้อยู่ทะเลทรายมันไม่มีไฟฟ้า
ใช่ครับผม
มันไม่มีประปา
ครับ
การจะทำพวกโรงแรมที่อยู่ตรงนั้นแหล่งน้ำเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
อย่างแหล่งน้ำนี่เขาจะหายังไงฮะอาจารย์ถ้าเขาไม่มีน้ำประปา
หลักผมตีง่ายๆ ปกติแหล่งน้ำเราได้มาจากสองแหล่ง
ครับ
แหล่งที่หนึ่งก็คือมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แหล่งที่สองก็แหล่งน้ำที่เราผลิตเองคือน้ำประปา ใช่ไหมครับคราวนี้ถ้าบางที่คือต่อท่อมาได้นี่ก็ถือว่า happy
ถ้าไม่ไกลใช่ไหม
โอ้ไม่ไกลมากคือจำเป็นต้องทำท่อ main นะแล้วท่อ main เนี่ยมันต้องทนต่อทุกสภาวะด้วย เราอย่าลืมว่าทะเลทรายไม่ได้มาแบบร้อนๆอย่างเดียวบางทีมีพายุทะเลทรายรุนแรง
อืม
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับกลางคืนนี่ก็หนาวสุดๆเพราะฉะนั้นวัสดุถ้ามันทนไม่ได้อันตราย คราวนี้มาจากบ่อธรรมชาติเนี่ยมันมาจะได้หลายวิธี
อืม ครับ
มาจากบางทีขุดลงไปลึกเลย50 40 50 เมตร เพื่อไปเอาน้ำที่อยู่ใต้ดินเนี่ยทะเลทรายไม่ใช่ไม่มีน้ำนะครับมี
อืม
แต่มันลึกใช่ไหม
มันลึกลึกมากอย่างบ้านเราเนี่ย5 เมตร10 เมตรเจอน้ำละ ไอ้ของเขานี่มันต้องโอ้โห40
ครับ
50 เมตร
ถ้าเกิดโดนลมพายุทะเลทรายนี่มันจะเสียหายไหมครับอาจารย์
โอ้มีความเสียหายเกิดขึ้นแน่ครับพายุทะเลทรายมันรุนแรงนะครับมันมามันไม่ได้มาแค่ลมอย่างเดียวมันหอบพวกทรายเรานั่งนึกถึงพายุทะเลทรายมันสามารถเอารถขึ้นไปอยู่บนงวงช้างมันได้แล้วนับภาษาอะไรกับไอ้ประเภทคือ วัตถุอะไรที่มันอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นคนที่จะออกแบบเรื่องทะเลทรายก็ต้องคิดเยอะคิดเยอะมากหรือบางทีเนี่ยบางที่นะเขาหาน้ำจากแหล่งธรรมชาติโดยการกลั่น
ครับ ครับ
มันมีวิธีนะครับบางทีขุดดินแล้วก็เอาพลาสติกปูพอกลั่นไปแปะปุ๊บก็หยดลงมาแล้วก็เอาน้ำนั้นมาใช้
อืม
อ๋อความชื้น
นี่มันเริ่มจากภูมิปัญญาชาวบ้านมาก่อนนะ
ครับ
และใช้มาเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเอามาใช้ได้จริงและน้ำกลั่นก็ถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดมาก
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหล่งน้ำก็มาจากตรงนี้ นะครับ
อืมครับผม
ส่วนอีกอันหนึ่งไม่แพ้แหล่งน้ำเลย แหล่งไฟอะ
ไฟฟ้า
น้ำต้องต่อท่อไฟมันก็ต้องมีสายเมนถูกไหม
ครับผม
โอ้แล้วสายเมนนี่ถ้าเกิดวางไว้เหมือนกับบ้านเรานะเรียบร้อยครับเจอพายุมาที่หอบไปทั้งเสาไปทั้งสายเลย
ครับ
เพราะวางไว้บนลอยๆไม่ได้ของเขาก็ต้องฝังใต้ดิน
อืม
ถ้าฝังใต้ดินมาไม่ได้ อันนี้ต้องมีเครื่องเจนละ เครื่องปั่นไฟ
ใช้โซลาร์เซลล์ได้ไหมฮะอาจารย์
โซลาร์เซลล์ได้แต่โซลาร์เซลล์เราอย่าลืมมันต้องใช้แผงใหญ่
อ๋อ
เจอพายุอะไรเกิดขึ้นครับ
ปิว
เสียหาย
หอบไปเลยหอบบินไปเลย
อืม
มันมีแค่สองอย่างที่มันน่าจะปลอดภัยที่สุดคือหนึ่งฝังท่อ ด้วยลักษณะอาจจะเป็น fiber optic จะเอาไปแล้วมาใต้ดิน
ครับ
อันที่สองเครื่อง gen ครับ
เครื่องเจนนี่มันสามารถเก็บไฟได้ใช้ได้นานแค่ไหน
เครื่อง gen เนี่ยมันเป็นเครื่องปั่นไฟเอาง่ายๆเอาน้ำมันเติม
น้ำมัน
ปั่นออกมาเป็นไฟก็สามารถใช้ได้อย่างลาสเวกัสใช้อยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลายๆที่บางทีบอกว่าเอ๊ะทำไมโรงแรมนี้มันแพงจังเลย
อืม
ก็ต้นทุนเข้ามาแพง
จากค่าไฟ
น้ำมันกว่าจะขนมาอะไรอย่างเงี้ยมันคงแพงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
คืนหนึ่งโอ้โหโดนไป ห้องถูกๆ50,000จนถึง300,000 500,000ล้านหนึ่งเงี้ย
ครับ
นะครับ
อืมครับ
การเช่าคืนหนึ่ง
ครับผม
นะ
อย่างวันนี้ตัวอย่างผมจะเอามาโรงแรมและรีสอร์ทที่อยู่กลางทะเลทราย
ครับ แม่อันนี้น่าสนใจ
ครับ
มันเป็นโรงแรมขนาดใหญ่หรือมันเป็นพวกกลุ่มรีสอร์ทหรือเป็นวิลล่าเป็นอะไรครับ
อาจจะมีทั้งโรงแรมขนาดใหญ่กลุ่มรีสอร์ทก็มีทั้งวิลล่าก็มีอย่างโครงการหนึ่งมันสามารถมีหลายๆ
ผสมผสานได้
ผสมผสานกันได้
ใช่ไหมครับก็มีหลากหลายรูปแบบ
อันนี้
หลากหลายรูปแบบ
อันนี้ขอถามนะฮะการเดินทางมาโรงแรมอย่างเงี้ยเขามายังไง
ครับ
<laughs> ถ้ามันตั้งไกลๆอย่างเงี้ย
นะคุณนี่ช่างคิดจริงๆคือเขามาสร้างโรงแรมได้คนจะเดินทางมาคงไม่ยากนะ
ครับ
มาทางไหนได้ครับมาทางอูฐหรือมาทางรถหรือมาทางไง
อ่าต้องโอเค
มันก็มีหลากหลายนะครับผม
ครับ
ถ้าอย่างมองโกเนี่ยทะเลทรายเขาอยู่บนหุบเขาถ้าจะให้สะดวกที่สุดก็ต้องมาทางเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ย
อืม โอ้โหอันนี้ทรมานทรมาน
โอ้โหไฮโซ
ทรมานมาก
ทรกรรมมากคือขึ้นเฮลิคอปเตอร์เลยนะ
ครับผม ครับ
ไป
อย่างตัวอย่างที่สหรัฐอาหรับอามิเรตส์ก็คือเขามันอยู่ในเส้นทางทะเลทรายที่เขาใช้คมนาคมอยู่แล้ว
ครับ โอเคมีถนนไปได้ไม่ยาก
มีถนน ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอย่างลาสเวกัสอ่ะอันนั้นไม่ต้องพูดคนอยากไปเล่นการพนันโอ้โหประเทศเราไปเล่นกันเยอะเปล่ามาเก๊าลาสเวกัสนี่ไปกันบ่อย
ครับตรงนั้นถือว่ามันเป็นทะเลสาบใหม่ก็คือมันยังเป็นดินแข็งๆ
อื
เหมือนเป็นดินภูเขาหน้าผาที่แห้งแล้ง
ม ก็สามารถที่เดินทางได้ง่ายนะครับไปชมรูปเลย
ใช่ครับรถยนต์ ครับ
ครับผม
นะครับไปชมเลยดีกว่าครับ
ครับ
โอ้ยนี่ที่ไหนเนี่ย
นี่ครับอันนี้ที่สหรัฐครับอยู่ที่รัฐยูทาห์ครับผม
โอ้โห
มันจะเป็นเขตอนุสรณ์สถานแห่งชาติของสหรัฐครับ
อันนี้ไม่ใช่เมืองร้างใช่ไหมนี่ยังเป็นโรงแรมที่คนยังใช้สามารถไปท่องเที่ยวได้อยู่
ใช่ใช่ครับผมถ้าเราดูภายนอกอาจจะดูลางๆแต่ถ้าดูข้างในนี่มีการจัดแต่งอะไรที่สวยงามเนี่ยครับผม
ถูกไหม เออดูร้างๆโอ้นี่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 โอ้โหดูดีนะ
จะเป็นรีสอร์ทสไตล์ luxury ฮะ
อืมสวยครับ
มา
อันนี้เขาเรียกแบ็คแคนยอนอะไรใช่ไหมครับที่มันเป็น
อ่าใช่ครับอยู่
ใช่ไหม
ภูเขา
ในเขตใช่ครับ
โอ้โหนี่เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนนี้นะ
ยามค่ำคืน
สวยงามเลย
ครับผม องค์ประกอบหลักก็จะใช้หินในการก่อสร้างซะส่วนใหญ่
อืม จริงๆผมต้องบอกว่า
นี่ครับ
ดีไซเนอร์สร้างสรรค์ผลงานได้หลากหลายรูปแบบจริงๆนะ
ข้างในก็เป็นไม้
โอ้แล้วอารมณ์อย่างเงี้ยไปอยู่กลางทะเลทรายผมว่าสวยนะเนี่ย
ครับ
บรรยากาศดีเลย
ก็คือล้อมรอบด้วยเขาหน้าผาครับผมเพื่อป้องกันลมพายุทะเลทรายด้วย
ครับ เอ อมันเป็นเหตุผลนะ
ครับ
พายุมาปุ๊บเจอภูเขาบังไว้
เขาต้องหาจุด
สุดท้ายภูเขาถล่ม
อ๋อไม่ครับ
ไม่นะเพราะภูเขามันแข็งแรงอยู่แล้ว
มันแข็งเหมือนจะเป็นหินแล้วฮะ
ใช่ไหมครับมาสบายมาก
เขาก็ต้องเลือกจุดที่
อ๋อนี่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 
ปลอดภัยที่สุดนะนี่
นี่นี่กลางคืนเริ่มเปิดไฟ
ยามค่ำคืนเปิดไฟ
มาสวยงาม นะครับโอ้โหอย่างนี้ดูดีมากโอ้โหบรรยากาศได้อารมณ์อีกแบบนะ
ครับ
ไอ้นี่นี่โอ้โหมีสระว่ายน้ำ
จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัว จุดเด่นของที่นี่ก็จะมีสระว่ายน้ำที่ล้อมรอบด้วยพาวิลเลียมครับเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูครับว่าเป็นยังไง
แสดงว่าคนนี่จะลงเล่นไม่หยุดแน่ๆเลยนะเพราะว่าแหล่งน้ำมีน้อยลงไปเล่นน้ำดับคลายร้อนนะ
ครับ
ครับไปต่อครับ นี่
อันนี้ให้ดูมุมสูงครับผม
มุมสูงนะ Bird Eye View นะครับไปต่อครับ นี่
นี่ครับ
นี่ที่หนึ่งแล้วใช่ไหมไม่ใช่ที่เดียวกัน
อ่าที่เดียวกันครับ
ยังเป็นที่เดียวกันอยู่เหรอครับโอ้โห
ครับคือมันกว้างครับ
มาไปต่อครับ
นี่ครับอันนี้การคมนาคมก็คือมาทางรถยนต์ได้
มา เหมือนผมดูหนังที่เกี่ยวกับในเรื่องพระเจ้าในพระคัมภีร์อะไรที่อยู่ในทะเลทรายอย่างเงี้ยแบบพวกฟาโรห์อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณอย่างนั้นหรือเปล่า
อารมณ์ประมาณนั้น
อารมณ์ย้อนยุคประมาณนี้ครับ
เนอะย้อนยุคอารมณ์อย่างนั้นนะ
ครับ
มา
พวกสีเนี่ยใช้สีแบบเดียวกับ โทน earth นะครับ
ธรรมชาติ earth tone สีน้ำตาล
Earth tone เข้ามันคงไม่สีแดงแป๊ดนะ
ครับ
สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่เข้ากับไอ้ประเภทตามภูเขานะครับมาสวยงาม
เดี๋ยวจะ ครับไปเรื่อย
นะครับ ไปต่อครับ นี่ ก็ยังมีต้นไม้ขึ้นให้เห็นหลอมแหลมนะ
ๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ สระว่ายน้ำที่มีพาวิลเลียมล้อมรอบ
โอ้โหรอบภูเขาเลยนะ
รอบภูเขาครับอันนี้
อู้
อีกที่หนึ่งละฮะ
ที่ไหนครับ
เอออันนี้นี่เริ่มสร้างเป็นเมืองแล้ว
อันนี้ที่ ประเทศสหรัฐอาหรับอามิเรตส์ครับผม
อันนี้แดนทะเลสาบ
ดูไบ
ดูไบ
ใช่ไหมครับ
ครับก็อันนี้จะอยู่ตั้งอยู่บนทะเลทรายสีแดงทะเลทรายสีแดงที่ใหญ่สุด
ว้าวมาสวยงามนะเป็นเมือง
ครับ
ผมมีว่าจริงๆดูไบนี่สร้างเมืองกลางทะเลทรายเยอะนะเดอะปาล์มก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม
ครับ
นี่ถ้าขาดดีไซเนอร์ขาดวิศวกรนี่พวกนี้เกิดไม่ได้เลยนะ
อืม
มาสวยงามจริงๆไม่น่าเชื่อ
ครับ
โอ้โหข้างใน
ข้างในอันนี้
สวยมาก
ที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยคืออะไรรู้ไหมครับอาจารย์
ครับ คนไทยไปทำ
คนที่บริหารอยู่ฮะเป็นกลุ่มอนันตาของบริษัทคนไทย
เหรอคนไทยบริหาร
ครับ
ไม่ธรรมดาครับ นี่ไปเจอนายใหญ่ได้ใช่ไหมเนี่ย
อืม ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เราไม่ทราบเหมือนกันนะ
อาจจะดูดีมีกลิ่นอายของความเป็นไทยหน่อยๆ
ความเป็นไทย
นะครับแม่
สไตล์อาหรับครับผมใช้พรมใช้
แต่ ผมมองอยู่อย่างนี้นะอารมณ์ได้นะถ้าเทียบกับพวกในสไตล์พวกทะเลสาบอย่างนี้นะ
ครับ
แม่เหมือนเป็นเมืองสวยงามเมืองหนึ่งเลยนะครับ
อันนี้
ไม่น่าเชื่อ
ครับผม อันนี้ที่มองโกครับผม
นี่ เป็นอะไรครับเนี่ย
มันจะเป็นรีสอร์ทฮะ
โอ
รูปร่างจะเป็นส้ไตล์ดอกบัว
เป็นวงกลมนะดอกบัว
ชื่อเขาก็เลยชื่อว่า Lotus Desert Resort
ดอกบัวใช่
อันนี้
ครับผม
โลตัสแปลว่าดอกบัว
ดังมาก
ดังมากครับผม
ดังมากนะ
ดังมากครับ
ครับ
โอ้โห
โดยทะเลทรายแห่งนี้ก็จะมีฤดูหิมะตกด้วยฮะในยามค่ำคืน
มาก อ๋อ ทะเลทรายที่มีหิมะตกนะไม่เคยได้ยินนะ
ครับ
แต่ก็มีเหมือนกันธรรมชาติเรามีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูใช่ครับผม
ไปต่อครับ
เป็นฤดูครับผม
มาไปเรื่อยๆอันนี้ใช้ผ้าใบ
ใช่ครับผมจะเป็นโครงสร้างเหล็กล้วนๆฮะใช้พลังงานธรรมชาติซะส่วนใหญ่พลังงานลมแสงแดด
ว่า เยี่ยมเลยครับไปต่อครับ
เนี่ยครับ
ก็ ง่ายๆนะจริงๆนะโอ้โหไอ้นี่ตอนหนึ่งยังไม่จบ
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีตอนสอง
ครับ
ใช่ครับ
บอกว่าจริงๆหลายครั้งในหลายคนบางทีบอกว่าเอ้ยเจนแดนหนึ่งนี่ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่จริงอ่ะ ถ้าเกิดเรามีหัวคิดมีการสร้างสรรค์การออกแบบ
ครับ
นะครับแล้วก็ในสไตล์ที่คิดโดยดีไซเนอร์หรือวิศวกรที่มีประสบการณ์ผมเชื่อเลยว่า ทุกๆที่สามารถสร้างอะไรขึ้นมาเป็นประติมากรรมได้ทุกอย่าง ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อยากได้แบบสวยๆอย่างนี้ทำไงครับ
ก็โทรมาที่ 0851001444 ครับ
ศูนย์ปรึกษาปัญหาการออกแบบและปัญหาของโครงการหลายคนมีปัญหาโครงการหาที่ปรึกษาไม่ได้นะครับโทรมาได้ฟรี 0851001444 หรือฝากเบอร์ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับเราก็จะประสานกลับไปนะครับทุกๆปัญหามันมีทางออกนะครับแล้วก็เป็นทางออกที่ถูกต้องด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเคล็ดลับ
ครับ ครับ
CEO เดี๋ยวไปพบนวัตกรรมตัวใหม่ๆนะครับพลาดไม่ได้ไปพบกันช่วงต่อไปครับ